นี่เราได้หญ้าเต็มแล้วนะคะ เด็กๆก็ โอ้ย เบิ่งหน้า มอมแมม คนงานตัดหญ้าเรานะคะ ส่วนคุณชายทองอยู่ด้านในนะคะ คุณชายทอง โอ้โอ้โอ้ อย่าลงไป อย่าลงไป เขาบ่ทันได้กลับดอก เขาสิกลับบ้าน เขาสิบ่ได้จอดนี่ดอก มา อย่ามา เขามา <laughs> แล้วกระโปรงแห้ง แล้วเหยียบไปยังพุ่น ฮะ
ต้องดูทางด้วย
ต้องเบิ่งต้นทางนำ มันจะตก รถเป็นจังไดพ่อใหญ่ รถน้ำมันหมดติ <laughs> น้ำมันหมดกลางทาง โคตรละวะ ฮะ มันสิตกแหม โอ้โห โอ้ย ภาพข่อย เออ เอา เบิ่ง อยากแนมทาง เอา ให้เจ้าแนมไป ข้อยก็สินั่งนี่ล่ะ <laughs> ยืนไม่ได้แล้ว เออ สภาพเนาะ แต่ละตัวเบิ่งบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย สิพาลงน้ำอยู่นี่ เบิ่ง ให้อยู่ต่ำๆก็บ่อยากอยู่ อยากรับลมอยู่พุ่น ดูสภาพคุณนายนะคะ มันลูกๆอยู่ ม่วนคัก เบิ่ง เบิ่ง <laughs> หมดสภาพเลย โอ้ย ลงมา มันสิตก ข่อยก็เลยติดขี้ตมนำ เออ อย่าสลัด จังๆเลย <laughs> มีโชคนะคะ อันนี้มักแฮง แต่อันนี้มีแต่อยากขึ้น อยากเบิ่งทางอย่างเดียว นายรับลมค่ะ เย็นสบายลมโกกนะคะ เออ <laughs> เบียดกันจน นี่แหละคนทำงานสภาพ เบิ่ง เจ้ามานั่งขาข่อยเฮ็ดหยังนี่ ดู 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 บ่ฮู้หม่องอยู่เขา ไป เราจะพาไปลงน้ำนะคะ ไปโตนน้ำก่อน เด็กน้อยไปโตนน้ำ ชำระร่างกาย หลังจากเล่นตมมานะคะ พ่อใหญ่อุ่นสิพาไปเล่นน้ำซีเท่านี้ เอ้า ย่านแนมบ่เห็นทาง ย่านเขาบ่ฮู้ทาง คักแฮงได้พุ่นนี่ ตกบ่ตกบ่ฮู้ละ โอ้ย สภาพคนอยู่นำตอนนี้ก็ติดขี้ตมนำหมู่เจ้าคือกัน เราจะพามาปล่อยปลานะคะ ปล่อยน้ำไว้เลย ปล่อยข้างน้ำไว้
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ
เออ ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ มาหม่องใดก็ให้อยู่หม่องนั้นละ นี่สองมีนี่เอามาปล่อยถิ่มเลย บ่เอาแล้ว เซาเลี้ยงแล้ว เว้ายากโพด โอ้ น้ำแห้งหมดแล้วนะคะ มาบางงวดนั้นยังบ่แห้งปานนี้เลย ไปไล่นกเด้อพุ่น จับนกแน่พุ่น ไปแล้วพุ่น เอ้ย ลุกไม่ได้ เออ พุ่นนก นก จับนกแล้วพุ่น สีมีนะคะ ไปแล้ว มีโชค มีชัยไป คุณนาย คุณนายไปอาบน้ำเลยเด้อ อาบเองเลย น้ำขาดแห้ง ม่วนกุ๊บเลย เบิ่งเบิ่งพี่น้อง พาเด็กๆ มาเล่นน้ำนะคะ ตังตัง มาทางพี้ มาทางพี้ อาบน้ำก่อน อาบน้ำก่อน แป๊บหนึ่ง ไปเลย พาเด็กๆ มาอาบน้ำนะคะ ไปแล้ว คุณชายทองลงน้ำแล้ว ชายทองบ่ไหวลงน้ำแล้ว สะพานข้ามชีนะคะ
เดี๋ยว
เอา สิจับได้บ่ มา มา มา
มาเลย
ใช่ ใช่ มา ไม่ใช่ มา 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 เอา อาบน้ำให้ก่อน อาบน้ำให้ก่อน แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง ม่วนกุ๊บ อาบน้ำให้เด็กๆ นะคะ ล้างหน้าให้แน่ หน้ามุ่นลูกๆ อยู่ โชคโชคโชคมาพี่โชค มีโชคแล้ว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 กิ๊ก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  โชค อย่าเพิ่มปล่อยสิเล่นหนีให้โชคมาก่อน นั่นไปแล้วพุ่นเจ้าสิจับได้บ่ เด้อมาเด้อมาเด้อ น้ำซี่ขาขาดหมดละพี่น้องเบิ่งพุ่น แป้นหมดละ แห้งแล้ว ฝนก็บ่ตก
โชคโชค มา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 
มามามาบ่ทันได้อาบน้ำในหมู่เขามา
มามามา เดี๋ยวไปเล่นนังท่านน่ะ มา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  มาเร็ว มาก็มาท้อง ท้อง
มีซีรีส์แล้ว
มาเถอะแม่
โชค เดี๋ยวล้างน้ำเสร็จแล้วเราก็จะกลับนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ซ้ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ